รีบลงบันได สะโพกมานะ
เหรอถ้าไฟไหม้อะเหรอ
ใช่
แล้วต้องทำยังไงอะ
วันนี้เจ๊เกลมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นการคุยกันระหว่างเจ๊เกลกับป้าเอกนะ โดยเจ๊เกลก็มีการบอกป้าเอกว่าถ้าไฟไหม้หนักควรจะรีบลงบันไดมา แต่ในระหว่างบทสนทนานะคะ ก็มีการช็อต feel ป้าเอกไปหลายเรื่องเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังไปพร้อม ๆ กันเลย
บอกอยู่ว่าเกลอะนิดเดียวตัวนิดเดียว
เกลตัวนิดเดียวเกลวิ่งไม่ทันต้องให้ป้าเอกอุ้มใช่ไหม
เดี๋ยวระวัง เดี๋ยวรีบลง เดี๋ยวรีบลงบันได สะโพกมานะ
เหรอถ้าไฟไหม้อะเหรอ
ใช่
แล้วต้องทำยังไงอะ
ต้องวิ่งหนีลง ลงบันไดอันนั้นมา
เหรอต้องวิ่งเร็วปะ
ใช่ ต้องวิ่ง
เหรอแล้วเกลจะไปวิ่งกับพระเอกปะ
ไม่วิ่ง
เกลจะไปวิ่งกับพระเอกปะ
ไม่วิ่ง
เอ้าไม่อ่ะ
เอ้า ทำไมเกลไม่วิ่งล่ะ
เออไม่วิ่งเป็นเพื่อนพระเอกเหรอ
ให้ป้าเอกอุ้มไหมแล้วให้ป้าเอกวิ่ง
เอ้าตายแล้วพระเอกจะไหวเหรอ จะไหวไหม
เกลบอกอยู่ว่าเกลอะนิดเดียวตัวนิดเดียว
เกลตัวนิดเดียวเกลวิ่งไม่ทันต้องให้ป้าเอกอุ้มใช่ไหม
เดี๋ยวระวัง เดี๋ยวรีบลงบันได สะโพกมานะ
เหรอถ้าไฟไหม้อะเหรอ
ใช่
แล้วต้องทำยังไงอะ
ต้องวิ่ง